ลุงแดงลุงแดงมาแล้วส่งเสียงเจอแจ้วมาแล้วครับลุงแดง ใครมีปัญหามาปรึกษาลุงแดงใครมีความทุกข์มาปรึกษา ลุงแดงนี่แหละครับลุงแดงจะช่วยแก้ปัญหา
อสม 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 ภูเก็ต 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 หมอในโลกนี้ไม่มีที่ไหนทำได้มีอสมภูเก็ตที่เดียว ถูกไหมลูก เพราะฉะนั้นจงภาคภูมิใจ เดี๋ยวช่วงบ่ายจึงต้องมอบรางวัลให้แก่ท่าน สวัสดีครับขณะนี้ลุงแดงอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตได้มีโอกาสมาเป็นวิทยากรในการดูแลสุขภาพกายและใจในทุกกลุ่มวัยให้กับโครงการพัฒนาศักยภาพของอสมซึ่งจัดโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตและสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดภูเก็ตซึ่งถือว่าเป็นพ่อและแม่ของอสมจังหวัดภูเก็ตลุงแดงมีความสุขมากๆมาพบกับ คุณพ่อและคุณแม่ของอสมชาวภูเก็ตกันนะครับ
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณลุงแดงอาจารย์แดงของเราซึ่งมาเป็นวิทยากรวันนี้ผมในนามของคนภูเก็ตนะครับในนามของอสมทั่วทั้งจังหวัดภูเก็ต 2,000 กว่าชีวิตต้องขอกราบขอบพระคุณครูแดงหรืออาจารย์แดงของเรามาณโอกาสนี้วันนี้ต้องยอมรับครับว่ากระทรวงสาธารณสุขโดยสาธารณสุขจังหวัดนั้นพร้อมด้วยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นขนาดใหญ่ที่เรียกว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดนั้น ประกาศเจตนารมณ์แน่วแน่จะดูแลเรื่องของสุขภาพชีวิตของคนภูเก็ตทั้ง3อำเภอและ17ตำบลโดยผ่านมือทางอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านที่เรียกว่าอสมผมอยากจะให้เป็นต้นแบบของจังหวัดอื่นด้วยสิ่งสำคัญประโยชน์ที่ได้ก็คือพี่น้องประชาชนภาษีนั้นก็เป็นภาษีพี่น้องประชาชนที่ผมได้มีโอกาสมาบริหารผมถือว่าก็เป็นส่วนหนึ่งที่ได้ช่วยกันขับเคลื่อนดูแลของสุขภาพคนเราเองก็จะประกาศเจตนารมณ์ว่าเราจะถอยห่างจากรพสตถอยห่างจากโรงพยาบาลก็เพราะว่าด้วยคนไทยคนจังหวัดภูเก็ตนั้นสุขภาพดีการสุขภาพดีนั้นมีอยู่หลายวิธีนะครับตั้งแต่วิธีแรกที่คิดกันง่ายๆโดยการเชิญชวนคนภูเก็ตมาออกกำลังกายแล้วก็หลังจากนั้นกินอยู่อย่างไรให้อายุยืนยาวในวันนี้ทางสาธารณสุขจังหวัดนั้นได้รับงบประมาณเงินอุดหนุนจากอบจ.ภูเก็ตเพื่อ จะเป็นประโยชน์อบรมเพิ่มศักยภาพให้กับพี่น้องอสม.ได้รับความรู้นั้นเอาข่าวดีไปบอกต่อในพื้นที่ผมคิดว่าวันนี้เนี่ยเป็นโอกาสนิมิตหมายอันดีซึ่งมีวิทยากรที่ดีมาบรรยายให้กับชาวอสม.ด้วยสิ่งทั้งหลายทั้งปวงนั้นสุดท้ายความสุขอยู่ที่พี่น้องประชาชน นะครับผมเองก็ถือว่าโอกาสนี้อยากจะให้จังหวัดอื่นนะครับดูจังหวัดภูเก็ตบูรณาการด้วยกันระหว่างกระทรวงสาธารณสุขโดยปกครองส่วนท้องถิ่นที่เรียกว่าอบจ.นั้น ทำประสบความสำเร็จนะครับโดยผ่านอสม.เอาข่าวดีไปแจ้งในพื้นที่ผมคิดว่า นอกเหนือจากสุขภาพจิตสุขภาพใจดีแล้วเนี่ยวันนี้สิ่งสำคัญในเมื่อเราถอยห่างออกจากโรงพยาบาลได้ ความสุขจะกลับคืนมาเราก็ร่วมกันพัฒนาจังหวัดร่วมกันพัฒนาประเทศนะครับผมเองได้เพิ่มอุดหนุนเงินไปที่เรียกว่าเพิ่มโครงการเพิ่มศักยภาพแล้วนั้นครับเราเองระเบียบวันให้ไว้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของเงินอุดหนุน องค์การบริหารส่วนจังหวัดไปยังโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตเนื่องจากว่าภูเก็ตนั้นเป็นเมืองเสมือนห้องรับแขกของประเทศไทยมีทั้งคนไทยทั่วทั้งประเทศมาอยู่ที่นี่และคนภูเก็ตที่อยู่ดั้งเดิมนะครับแล้วก็นอกเหนือจากนั้นจะมีแรงงานด้วย ผมเชื่อว่าวันนี้เองเราลำพังเองจะให้กระทรวงสาธารณสุขนั้นดูแลลูกทั้งหมดนั้นก็คงเป็นไปไม่ได้ที่จะได้เกิดความสมบูรณ์เราเองก็เป็นหน่วยงานรัฐซึ่งจะได้ช่วยร่วมด้วยช่วยกันผมตัดสินใจใช้อำนาจและหน้าที่มอบอุดหนุนเงินไปโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตเพื่อไปทำห้องผ่าตัดโรคหัวใจนะครับห้องหนึ่งประมาณอยู่51ล้านบาทเราเองก็ให้ทางวชิระออกไป21ล้านผมก็จะใส่ในงบประมาณในรูปแบบของงบประมาณขององค์การบริหารส่วนจังหวัดผมเองจะประชุมสภาในวันที่4หรือ5กรกฎาคมนี้นั่นหมายความว่าก็จะเป็นกฎหมายเป็นระเบียบออกมาว่าในปีงบประมาณปี68ตั้งแต่วันที่1ตุลาปี67เป็นต้นไปเนี่ยถ้าหากว่าเราเก็บเงินในต้นปีงบประมาณได้ผมก็จะรีบอุดหนุนไปเพื่อที่จะมาให้สอดรับเกี่ยวกับเรื่องของโรงพยาบาลวชิระที่จะได้เปิดทำการดูแลพี่น้องประชาชนไปในคราวเดียวกันด้วยครับ ต้องขอขอบคุณครูแดงมาณโอกาสนี้ด้วยครับท่านครับ
ครับสวัสดีนะครับผมนายเกียรติศักดิ์โชติวงศ์วิพัฒน์ครับรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดภูเก็ตครับ ในฐานะที่เป็นโมเดลที่ได้ตั้งเอาไว้ว่าสสจ.หรือกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเป็นแม่ คือเป็นผู้ที่ให้กำเนิดอสม.นะครับซึ่งถือกฎหมายเรื่องของระเบียบต่างๆอยู่นะครับทางอบจ.ซึ่งตอนนี้ได้รับถ่ายโอนของรพสต.ไปทั้ง21แห่งไปนะครับก็เป็นเหมือนพ่อช่วยสนับสนุนเพราะว่าพ่อเนี่ยจะ มีเรื่องของกำลังมีเรื่องของงบประมาณก็ดีมีเรื่องของทรัพยากรที่จะสนับสนุนนี้เยอะนะครับรพสต.เนี่ยหรือหมออนามัย เป็นเหมือนพี่นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นโมเดลที่ลักษณะของการทำงานร่วมกันสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดภูเก็ตนี้เรามีโรงพยาบาล ของรัฐ4แห่งซึ่งรับผิดชอบในเรื่องของทุติยภูมิและตติยภูมิซึ่งเป็นเคสที่ค่อนข้างที่จะหนักๆเรื่องของปฐมภูมิเรื่องของการส่งเสริมป้องกันก็จะอยู่ในมือของระดับปฐมภูมิก็คือในรพสตหรือในระดับของ PCU ต่างๆหน่วยปฐมภูมินะครับถ้าหากว่าเราไม่สนับสนุนซึ่งกันและกันต่างคนต่างทำก็จะทำให้คนไข้เนี่ยผู้รับบริการมันจะไปมากขึ้นอยู่ที่โรงพยาบาลภาระหนักก็จะไปตกอยู่ที่โรงพยาบาลเยอะมากโดยเฉพาะเรื่องของภาวะ NCD หรือว่าภาวะโรคไร้เชื้อมะเร็งเนี่ยนะครับหรือว่าโรคเบาหวานความดันเป็นค่อนข้างที่จะเยอะสำหรับคนภูเก็ตเราไม่ใช่ผู้ร่วมงานครับเราเป็นหุ้นส่วนครับเราทิ้งกันไม่ได้ถ้าเราทิ้งกันเราก็จะทำให้ ความสุขประชาชนก็จะหายไปนี่ต้องขอกราบขอบพระคุณ ทางด้านอบจ.ภูเก็ตด้วยเป็นอย่างสูงนะครับไม่ใช่เฉพาะเรื่องของงานอสม หลายสิ่งหลายอย่างครับ ที่ท่านนายกเรวัตนั้นได้มีพลังสามารถที่จะผลักดันเรื่องอื่นๆที่ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเรานั้นจะมีพลังไม่พอที่จะไปขับเคลื่อนอย่างเช่นถ้าเราจะอยากจะได้ตึกหรือเครื่องมืออะไรที่ราคาสูงๆนักงบประมาณสูงๆผมจะบอกกล่าวท่านนายกว่าให้ช่วยผลักดันในระดับของเพราะท่านนายกนั้นเคยผ่านการเมืองระดับประเทศมาแล้วมีเครือข่ายค่อนข้างจะสูงหลายสิ่งหลายอย่างครับตึกต่างๆหรือว่าเรื่องของเครื่องมือแพทย์ ที่ราคาสูงเราก็จะไปบอกให้ท่านนายกช่วยผลักดันและก็ ไม่ค่อยจะผิดหวังนะครับนี่ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณไว้เป็นอย่างสูงนะครับ
สวัสดีครับผมคณิตจำนงภักดีนะครับอสม.จังหวัดภูเก็ตต้องขอบคุณไปยังสาธารณสุขจังหวัดซึ่งเป็นแม่ที่ดูแลลูกอยู่นะครับแล้วก็อบจ.ภูเก็ตถือเป็นพ่อนะครับเรื่องงบประมาณอย่างเงี้ยครับแล้ววันนี้เราได้องค์ความรู้นะครับวัคซีนใจ ลุงแดงหรืออาจารย์แดงที่มาให้ความรู้เรื่องวัคซีนใจเนี่ยสุดยอดเลยนะครับผมต้องขอขอบคุณลุงแดงนะครับที่ได้มาให้ความรู้กับอสม.เพื่อไปทำหน้าที่ปฏิบัตินะให้คนอื่นในชุมชนของแต่ละชุมชนนะครับผมถือว่าสุดยอดวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกๆภาคส่วนที่ทำให้สม.มีกำลังใจในการที่ต่อสู้กันต่อไปนะครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นางชวนิชสุวรรณนะคะ ประธานชมรมอสมจังหวัดภูเก็ตค่ะ งานวันอสมจังหวัดภูเก็ตในวันพรุ่งนี้อสมร่วมงาน 1,500 คน เป็นความภูมิใจที่เราได้มีงานในวันนี้ให้กับสมาชิกอสมใน1ปีที่ทำงานมาด้วยความเหน็ดเหนื่อยทุกอย่าง ไม่ว่าเรื่องของโควิด และก็มาเป็นอาสาปศุสัตว์อีก ความภูมิใจที่ได้เป็นจิตอาสาทำเพื่อชุมชนค่ะ ขอบคุณค่ะ
มาตั้งรอบรรยากาศกันในทางร่วมกัน สองบรรยากาศแห่งการได้ร่ำเรไรรวมวงกับเพื่อนรู้ใจหาสุขใดไม่มีเปรียบปานเปิดรถกันดีน้ำแข็งโซดาเอาอารมณ์ฟันเอาหมดประตู ครับและนี่ก็คือ ความสุขของคนภูเก็ต ภายใต้ผู้อยู่เบื้องหลังก็คือคุณพ่อคุณแม่สองท่านแล้วก็พี่น้องเขาดูแลกัน อยากให้คนไทยได้มีโอกาสชื่นชมผลงานของชาวภูเก็ตเพื่อจังหวัดอื่นๆจะนำไปพัฒนาในพื้นที่ของ ทุกท่านด้วยนะครับ ลุงแดงขอให้ทุกท่านที่ได้ชมคลิปนี้ได้รับอานิสงส์แห่งบุญนี้กันถ้วนๆนะครับพี่น้องชาวไทยครับ
เรรายเอ้า นุ่มลงแถวมานั่งชนแก้วริมคลองไม่มีกลั่นดีสีทองต้องมีกลั่นดองชุ่มใจ นักร้องดนตรีกีตาร์ช้อนชาจะนำเราไป สู่ดาววันนี้รำไปเลี้ยงดวงฤทัยสหายสุรา เอามาช่วยกันโห่ให้ดังลั่นห้องหน่อยโอ้ สุดยอด อสม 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 ภูเก็ต ภูเก็ต ภูเก็ต
เพราะว่าหัวใจ ดวงนี้ไม่เคยหมดไฟ